สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผมกะสิพามาตามแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับ กะตามงวดต่องวดเลยเด้อครับกะ รีบ หาเซียนที่เขาเนาะครับผม ตามให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเซียนที่หลุดเนาะครับผมกะตามเหมือนเดิมเนาะครับเพราะว่ามีเขามีหลุดได้เนาะครับผม กะ เลขมีหลายงวดเนาะครับสู้กันต่อครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับ คลิปนี้จะเป็นเลขของพ่อสารคามเนาะครับ ก็ ให้แนวทางอูนำชัยต่องวดเด้อครับผมงวดนี้เนาะครับ เพิ่นก็ ว่างแล้วครับ อูนำชัยก็ รอตามให้ เอฟ ซี ทุกคนครับผมก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของพ่อสารคามเนาะครับ ก็ ขอบคุณพ่อสารคามด้วยครับที่ให้แนวทางตัวเลขอูนำชัยเนาะครับ ที่ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะครับ ก็สู้ๆงวดต่องวดด้วยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำชัยครับ ก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจสู้ๆกันไปงวดต่องวดเนาะครับเดี๋ยวอูนำชัยเอางวดเก่าให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งนะครับ นี่ครับ พ่อสารคามครับผม งวดก่อนครับสิบบนครับสามกับสี่ครับผม นี่ครับ วิ่งบนนะครับผมสิบบนเข่าสี่ครับนี่แหละครับเลขออกหาสี่กับเก้าสี่นะครับผม สามตัวบนเพิ่นกะรุดนะครับผมมาอูนำชัยถามอ่าอายุพ่อเพิ่นพอดีครับผม เกือบแม่นลืมครับเพราะว่าพ่อเพิ่นกะ อายุกะหลายแล้วเนาะครับอูนำชัยเลยอยากถามตั้งเทียมันแม่นนะครับพ่อเพิ่นก็ว่าเคยเข้ามาคือกันเนาะครับเลขอายุ อูนำชัยเลยถามครับนี่ก็จะเป็นพ่อสอ อ่าพวกอายุเนาะครับ เพิ่นก็เลยให้เก้าสี่นี่แหละครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ เดินดีเหมือนกันเนาะครับผมเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับอูนำชัยกะสิพาพ่อพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของพ่อสารคาม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
ฮัลโหล
พ่อครับบุญนำชัยสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับพ่อ
มาคุยกับลูกสาวอยู่นะ
อ๋อ <laughs> กินข้าวแลงกับหยังล่ะครับพ่อ
ไปหลายแนวอยู่หรอกเขาไปตลาดแรง
อืมครับ
ไปตลาดแรงตลาดใกล้บ้านนี่ละ
ครับเป็นจั่งใดเนาะพ่อทางพุ่นร้อนบ่พ่อ
ฮ้อนหรอมันฮ้อนเลยมัน
อืมครับ โอ้งวด
มันละ
งวดก่อนนี่พ่อเดินดีนะครับสิบบนนี่ พ่อวิ่งสามกับสี่เนาะเข้าสี่ตรงๆเลยพ่อ
มันเป็นหลักหน่วยด้วยไหมมันบ่เข้าสี่เลย
แม่นอยู่พ่อ แต่ว่าก็ถือว่ามีให้เห็นอยู่เนาะ
แต่ว่า แต่ว่าส่วนมากมันมันสี่นี่ มันก็เป็นหลักสิบกับสี่กับสามนะวะ
ครับ
บัดบัดนี้ได้เก้ากับศูนย์นะเก้ากับศูนย์
บัดนี้ บัดนี้เก้ากับศูนย์ติพ่อ
ครับ
เก้า กับศูนย์ครับผม อันนี้สิบบนแม่นบ่พ่อ
สิบบน
ครับ
นี่รับด้วยว่าเลย ที่ห่างหก
สี่ห้าหกหลักหน่วยเนาะพ่อ
นี่ล่ะ
หน่วยบนครับผม
เอาสิบ สิบแค่ แค่
อัน
สองตัวละสิบแค่นี้ก็พอหรอกมันมันมันบ่ค่อยพลาด
ครับพ่อ
มันเข้ามาสามสี่งวดแล้วก็มันผิดงวดหนึ่งผมบ่เคยผิดซ้อนนั่นเกี่ยวหรอกวะ
อืม ครับ
แต่ผิดผิดมันเผลอแบบนี้ละมันติดเป็นหลักหน่วยคือว่าหันละ
ครับ งวดนี้นี่จับคู่ตัวใดแหน่เนาะพ่อ
นั่นแหละ จับมันเลยจับ จับศูนย์กับเก้าน่ะเป็นหลักสิบอ่ะใส่สุโตน่ะ
อ๋อ ครับผม
หน่วยเป็นหน่วยเลยสิบเป็นสิบเลย
หน่วยเป็นหน่วย สิบเป็นสิบ อยากให้พ่อ
เออแต่ว่า อันนั้นแหละครับไว้แน่ก็ดีกันมีเงิน
ครับผม
มันถ้ามันเผลอมันเผลอว่าหันมันก็ มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเนี่ยพอจับเล่นว่าหันบ้านบ้านมาเล่น
อืม ครับ
มันก็เข้าซีก็เข้านะ
เข้า เก้าสี่นี่เป็นอายุพ่อไหมพ่อ อู๋นำไชยถามพอดีเลยครับ กับพ่อกับพ.ศ.
มันมันมันบ่แม่น มันบ่แม่นเก้าสี่เด้ มันเจ็ดสี่ซะดอกอายุพ่อเจ็ดสิบสี่ปี
อ๋อ อันนี้เก้าสี่นี่ เป็นของอันใดครับพ่อ
เก้าสี่นี่คือว่าพอจับไว้ซื่อแต่ว่าบ่มั่นใจ
อ๋อ อู๋นำไชยเอามารวมกับอายุพ่อแหม <chuckles>
อันนี้มันเอาสิล่ะมันศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
อืม ครับผม
เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกจ้ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนมาก มันบ่ หลักหน่วยบ่ค่อยพลาดเนี่ย
อืม แม่นอยู่พ่อ หลักหน่วยบ่ค่อยพลาดครับ
อืม หลักหน่วยบ่ค่อยพลาด
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น
บางหันมันก็
ครับ
หลักหน่วยมันก็ ตกเลยมันก็ตกสี่ห้าหกคือกันเดี๋ยวว่าหันก็ได้
ครับพ่อ
บัดนี้ก็ตกสี่ห้าหกคือเก่ามันคือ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 ได้เก่าอ่ะคือได้คือเก่าอ่ะบอกเราคูณหาแล้วมันได้ตัวเขาไหมได้เขาไหม
อืม ครับผม พ่อ อันเลขล่างล่ะครับ มีบ่พ่อ
เนี่ยให้เพิ่นให้เพิ่นเล่นบนเล่นล่างน้ำก็ได้
อ๋อ อันนี้บนล่างแม่นบ่พ่อ
บนล่างบนล่างแต่ส่วนมากมันเขามันเขานั่นเนี่ย
เข้าบนบ่พ่อ
มันเขา ส่วนมากมันเข้าบน
อ๋อครับผมกันกันล่างยังดีครับพ่อ
อันอย่างเออกำลังก็ได้
ครับ นี่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกจั่งซี้เนาะพ่อ
ครับ
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกครับผมนี่แหละครับบนล่างเด้อครับผม
บ่ต้องกลับก็ได้ละ
บ่ต้องกลับก็ได้แม่นบ่พ่อ
ครับครับ
เน้นตัวใดพ่อพ่อมักตัวใดครับ
พอมักศูนย์หกว่ะ
มักศูนย์หกโอ้ พ่อชอบศูนย์หก
มันมันเก้าสี่นะมันเก้าสี่มันตัวเก่าตัดออกก็ได้เก้าสี่นะ
อ๋อเก้าสี่ตัวเก่าตัดออกก็ได้ครับผมเอาเก้าห้าเลยเนาะพ่อกับศูนย์สี่
อืม เก้าหากับเก้าหก
ครับผม เอา
เขาฟังฟังจะเข้าไปแห้ง
ครับผมเบาๆก่อนเนาะพ่อ <chuckles>
ก่อน
ครับ ฟัง
แต่ว่า ตัวบางมันจับบ่ถือมันมันมันเป๋โพดเป๋ดอกมันพี่ มันมีไอ้ดึงอยู่มุกดาหาร
ครับ
บึงกาฬน่ะ
ครับ
แกสิจับเลขไทยเนี่ย
ครับผม
บางหันมันซีกับหาแกว่ามันบ่มาทำกันมาว่าไอ้น้องบ่มักแกเอา
ครับ
แกก็ ส่งเงินมาซื้ออะไรมาซื้อนี่นี่มันมันแบบเขาเขาขายใต้ดินไหม
ครับพ่อ
มันสิบบาทจังซี่มันได้เก้าร้อยนะร้อยหนึ่งได้เก้าพันจังซี่นะ
ครับพ่อ
มันเลยส่งเงินบ้านสองงวดหมดสองงวดแล้วมันก็ได้มันย้อนมันตัดให้ละบ่ถือแล้วมันละบอกยังไง
อืมครับ
ยังถามมาได้พอว่าสี่เก้าได้บ่
อืมสี่เก้า
มันว่าบ่ได้สี่เก้าบ่ได้มันว่า
ครับ
หาเก้าสิบ่บ่ได้จังซี่นะมัน คันคันหกเลยมันได้หกถึงแกว่าเลยว่าพอก็เลยว่าหนึ่งหกลำแหละ
ครับผม
อืม สามนี่เก้าสามก็บ่ได้
ครับ เอา
มันบอกอ่า แต่ว่ามันเกิดบางคำมันก็เก่งของมันนี่หรอก
ครับพ่อพ่อ
แต่ว่า
อันมีโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมบ่ครับผม
เดี๋ยวเอาไก่มือเบิ่งกัน
ฮอดใกล้มื้อเบิ่งก่อนเนาะครับผมลางเที่ยฝันเนาะพ่อ <chuckles>
บ่หาที่มีนะมันมีเท่านี้เลยล่ะพูดถึงก็ได้ถือก็บ่ถือถือก็แล้วไปบ่ถือก็แล้วไปนี่นะ
อืม ครับ ครับพ่อ
แต่ส่วนมาก
คันฝันนี่ คันฝันโทรมาบอกอู๋นำชัยเด้อพ่อ
ครับ
ครับผม
ส่วนมากพอมันจับบ่ถือบ่ยังไงมันเปน้ำใบนี่ละ
<chuckles> ครับ
แต่ว่ามัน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 ส่งบินมาให้อะไรมันที่หามันก็มีบนรางพร้อมเลยมันก็เขาอยู่ ปาดตีนพร้อมมือเลขออกมันบอกว่าชี้กับหาเขาโซ่มาบอกเรามากันน้ำกันบ่ได้ปะนะ
โอ้
มันว่ามันก็เลยตัดออกเลย
เกือบเนาะพ่อ
โอ้ยเสียดายงั้นเข้าพัดหมูแม่มันไหม
ดียังดีพ่อยังเอาเก้าสี่มาให้อยู่ครับ <chuckles> เอาพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับพ่อ
ครับครับ
ครับอูนำไชยก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอที่โทรหาเราเด้อ
ครับพ่อ
ถ้าเปลี่ยนแปลงไปพอที่โทรหาหรอก
ครับผม เอาอูนำไชยก็ให้พ่ออยู่ดีมีแรงนะครับพ่อ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
เอาครับ อูนำไชยก็ได้ตามแนวทางตัวเลขของพ่อสารคามไว้เด้อครับ เป็น อ่าสิบบนเนาะครับผม เป็นเพิ่นเปลี่ยนเป็นสิบบนล่างครับผม เปลี่ยนเป็นบนล่างเลยครับหลักหน่วยกับบนล่างครับผม อาจจะมี เก้ากับศูนย์นะครับผม หลักหน่วยอาจจะมีสี่ห้าหกครับ จับคู่นี่เก้าสี่นี่เพิ่นว่าตัดออกครับ เพราะว่ามันมันเคยมาแล้วเนาะครับ อูนำไชยก็เลยเอา เก้าห้าเก้าหกครับผมศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกจั่งซี้เนาะครับ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อสารคามนะครับ ที่ให้แนวทางอูนำไชยครับก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนให้โชคดีมั่นหมานนำกันนะครับผมร่ำรวยนำกันสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ